ไม่มีใครให้สู้ด้วยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีข้าคือปลาทู เมื่อกี้แกบอกว่าไม่มีใครให้สู้ด้วยเลยใช่ไหม มาสู้กับข้ามา ย่า ฟิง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 เปียงเปียงฟิงฟุมเฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมฉันทำอะไรแกไม่ได้เลยฮ่าฮ่าเพราะฉันมีโล่บาเรียล่องหนยังไงล่ะ ขนาดฉันยังมองไม่เห็นคนดูด้วย ใช่ไหมทุกคนโอเคย่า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 เยง เฮ้ยได้เวลาใช้พลัง ฟันบาเลีย ฟิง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  อะไรกันเนี่ยบาเลียฉันแตกเลยเฮ้ยย่า กระโดดขึ้นแล้วก็ ฟิงลงมาฟันชิงฟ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 ิงแกก็ใช้ท่านี้อ่า แก